ผมยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สสจังหวัดมหาสารคามและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและสสจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์จังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทยนะครับร่วมกันแถลงข่าวเรื่องแรกก็คือเรื่องที่นายกเนี่ยตั้งเป้าบอกว่าจะเปิดประเทศภายใน 120 วันนับตั้งแต่วันที่ท่านนายกแถลงก็คือวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาพวกเราทุกคนเนี่ยก็อยากจะให้เปิดประเทศให้ได้ภายใน 120 วันแต่ว่าจะต้องมีความปลอดภัยและต้องมีแผนการต่างๆรองรับไม่ใช่พูดอย่างเดียวไม่งั้นอะไรจะเกิดขึ้นครับพวกเอกชนนัก ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมเปิดไม่ได้เนี่ยเขาก็จะเสียหายอีกรอบหนึ่งหลังจากนายกพูดเสร็จเนี่ยคนก็สับสนกันแล้วแต่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสุพัฒนพงษ์ พันมีเชาท่านบอกว่าภายใน 120 วันเนี่ยนับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป ก็ทำให้คนเนี่ยสับสนแล้วว่าตกลงเนี่ย 120 วันวันไหนกันแน่นะครับทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูเหตุผลครับว่าถ้าบอกว่าจะเปิดประเทศได้ภายใน 120 วันเนี่ยมันจะต้องมีอะไรครับ มันจะต้องมีวัคซีนเนี่ยครับซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะเปิดประเทศคือประเทศไทยเนี่ยมีประชากรประมาณ 70 ล้านคนเราจะต้องฉีดวัคซีนเนี่ยให้ได้70% ของประชากรเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ก็คือประมาณ 50 ล้านคนนะครับ
เหลืออีก 45 ล้านคน ที่รอการฉีดวัคซีน หน้าด่านบุคลากรการแพทย์นะครับได้ร้องเรียนตัวกับผมมาว่าวัคซีนเนี่ยที่มาเนี่ยมันเป็นวัคซีนทิพย์มันหมายความว่ายังไงมันจะมาเมื่อไหร่มันก็มาความแน่นอนก็ไม่มี แล้วอย่างเงี้ย เราจะไปปฏิบัติกันยังไงในเรื่องต่อมานะครับ ผมขอชาร์จ ความกังวลใน วงการแพทย์คือ ผู้ที่ได้รับวัคซีน อาจจะเป็นพาหะในการติดเชื้อ นะครับ ดูยกตัวอย่างประเทศชิลีนะครับฉีดชิโนแวคไปแล้ว 60% 40% เปิดประเทศ สรุปว่าต้องปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะมีการแพร่ระบาดภายในประเทศ ที่อังกฤษนะครับฉีดไปแล้ว 60% 40% ก็ต้องปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าใหม่นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมตอกย้ำเลยนะครับว่า ผมดีใจที่รัฐบาลให้ท้องถิ่น จัดซื้อวัคซีนได้ ท้องถิ่นขอร้องกันมาตั้งนานตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วเพิ่งมาอนุมัตินะครับ สิ่งที่ผมได้รับข้อมูลมา มีความพยายาม ที่จะให้ท้องถิ่นเนี่ย สั่งซื้อวัคซีนเป็นจำนวนน้อย ผมถามว่าเพื่ออะไร ตอนนี้ คนไทยต้องการวัคซีนไม่ต่ำกว่า 60 ล้านโดสในการเปิดประเทศ ผมขอฝากคำถามให้ถึงรัฐบาล